อาดสุดยอดเลยนะครับ เกินความคาดหมายครับจำนวนเงิน
หนุ่มโจแจ้งยอดบริจาคนะครับผม เงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยอัคคีภัยเมื่อวานนี้นะครับ ที่อุ๋งอิ๋งขึ้นไปร้องเพลงเพื่อการกุศลเมื่อวานนี้นะครับ รวมถึงนะครับอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ได้เฮ็ดบุญไปนำนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้สรุปแล้วว่านะครับ ยอดที่โอนมานะครับ เป็นเงินจำนวนเท่าใดพี่น้องครับ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งกันครับพี่น้อง เอาสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สำคัญเลยนะครับขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งสุผู้สุคนเนาะขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำนะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณนะครับที่ติติงแนะนำอันใดที่มันบ่ดี มันบ่ถูกใจผมสิได้ไปปรับปรุงแก้ไขนะครับผมเอาพี่น้องครับมาเข้าประเด็นของเฮาครับ หลังจากที่มื้อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะมีคอนเสิร์ตการกุศลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และเพชรลำเพลินรวมไปถึงนะครับหมอลำน้องใหม่เนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเมื่อวานนี้สามคณะเลยนะพี่น้องนะรวมแรงร่วมใจนะครับ เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกทั่วสารทิศเนาะร่วมกันทำบุญยอดถือว่าสูงมากๆพี่น้องครับ ผมต้องชี้แจงไว้แบบนี้นะครับ ยอดตัวนี้คือยอดเงินที่โอนเข้าบัญชีนะครับ ยอดเงินที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของทุกๆคนโอนเข้ามาในบัญชีนะครับมื้อนี้เพิ่นได้ทำการไปเบิกนะครับ พี่น้องครับ ยอดนี้เขายังบ่ได้หักค่าใช้จ่ายอิหยังทั้งสิ้นนะครับ ทุกคอนเสิร์ตทุกการแสดงเนาะย่อมมีนะครับพี่น้องครับต้นทุนนะครับบ่ว่าสิเป็นค่าฟืนค่าไฟค่าเวทีอิหยังต่างๆนะครับ ยอดนี้คืออยากเอามาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฮู้ได้เห็นได้เบิ่งก่อน เพื่อผู้ลางคนอยากได้หางมันนะครับผมอยากให้หางเลขนะครับ คือจังผ้าป่าคือจังกฐินเห็นบ่ได้ยอดมาแล้วก็อยากได้เลขท้ายอยากได้ยอดมัน ผมก็เลยนะครับ ขออนุญาตทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขออนุญาตนำมาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี หลายๆคนได้ฮู้ได้เห็นนำกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งผมขอย้ำนะว่ายอดนี้ยังบ่ได้รวมเงินสดนะครับ อย่างเช่นทิปที่อุ๋งอิ๋งเอามาให้หรือเป็นทิปหน้าเวทีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมในนามแอดมินคนมักหมอลำเนาะขออนุโมทนาบุญ กับทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับ ที่ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะครับ บุญกุศลที่เฮ็ดในครั้งนี้ ขอให้ส่งผลกลับคืนทุกๆคนนะครับ ร้อยเท่าพันเท่าเจริญรุ่งเรืองทุกครอบครัวอย่าเจ็บอย่าไข้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดบุญกับอีหลาถือว่าเป็นการดีนะครับผม เพื่อเกิดชาติหน้าสันใดได้ร่วมบุญกันอีกเนาะพี่น้อง เอาผมบ่อย่างไรไปกว่านี้แล้วครับ ไปเบิ่งไปฟังจากปากหนุ่มโจกันเลยดีกว่ามันจะได้บ่ผิดเพี้ยนว่ายอดเท่าใดกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ
เดี๋ยวหมูป่ากับมาถ่ายอยู่พี่แล้วอันนี้ก็เลยสิมาเบิกเงิน อืมมาเบิกเงินมันจำนวนเงินจักบาทครับรอลุ้นกันได้จะได้ก็ดีเบิดเนาะแม่ป้าเนาะโอ้ย
รอรุ่นรอรุ่น
แฟนๆทั่วโลกเป็นเมตตา
เออเออแมนแมน
อืมเป็นเมืองแย่งไหม
ครับ
เป็นสนับสนุนไหมเอาขอบคุณพี่น้องเขาทั่วไป
ขอบคุณครับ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 
ครับขอบคุณครับ อืมในตอนนี้กับเป็นเกียรติ เป็นบุญเป็นคุณของพี่น้องเขาที่คนไทยไม่ทิ้งกัน
แมนแมน
รวมน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันไปวันนี้เขาก็จะไปเข้าไปข้างในครับไปแม่ป้าไปบัดมาพอดีครับ อาด สุดยอดเลยนะครับเกินความคาดหมายครับ จำนวนเงินที่พี่น้องบริจาคหรือส่งกำลังใจ นะครับ เป็นจำนวนเงิน นี่เลยครับตามนี้เลยครับ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน สามสิบสี่บาทสี่สิบสตังค์ครับสาธุสาธุ สี่สี่ศูนย์สามสี่ศูนย์นั่นสี่บ่เอา เด้อพี่น้องเด้อตามนั่นละอย่าบอกแห้ง ขอบคุณไปยัง นะครับเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับไทยพาณิชย์ที่ดูแลเราอย่างดีนะครับอ่า ขอบคุณแฟนๆนะครับ ทุกๆกำลังใจที่ร่วมส่งพลังกันไม่ว่าจะเป็นตั้งประเทศในประเทศนะครับ โอ้ดีใจนะครับอันนี้เราเราเรายังไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าคอนเสิร์ตเนาะมันมีค่าใช้จ่ายครับ